สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เอฟกี่ต้นก็ได้นะครับ มี บริการเก็บปลายทางนะครับผมนะครับ เป็นแบบเหมาๆนะครับ เอฟกี่ต้นก็ได้นะครับห้าสิบบาทนะครับ เริ่มต้นจากตู้นี้ก่อนนะครับ วันนี้นะฮะ เป็นทศกัณฐ์ ครับทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมนะฮะ ทศกัณฐ์หน้าทองสวยๆนะครับ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ดารุมะนะครับดารุมะสวยๆนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับล้นล้นกระถางห้าครึ่งนะครับ ดารุมะนะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ หน้าตาอย่างก็ เหมือนไม่ใช่ดารุมะนะเหมือนเป็นพวก ไม้มารุโตะเลยนะครับผม ครับเพราะว่าถ้ามารุโตะเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมี ขาวมิ้นเข้านะครับ ก็จะมีราคา ถึงฟอร์มนี้ก็พันห้าร้อยบาทอย่างต่ำนะครับ ไม่พอขายเพราะเพราะว่าเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยก็คือแผงออกไปจากดารุมะนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้มาในนามดารุมะแล้วก็แบ่งดารุมะนะครับ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นซันชายเดย์นะครับซันชายเดย์นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รัศมีจันทร์แผงนะครับแผงแบบไหนนะครับหน้าแบบนี้ในสวนของคุณลูกค้ามีบ้างหรือยังครับนะฮะ หรือว่าจะมีแบบหน้านี้เนาะอันนี้ก็แผง อันนี้แผงแบบสวยเนาะ ผมขอขายเลยแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รัศมีจันทร์นะครับแผงนะฮะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ รัศมีจันทร์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนะครับ ต่อมาเป็นซันชัยเดย์นะครับผมนะฮะซันชัยเดย์ก็สองร้อยบาทนะครับฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ ศิลาหุ้มทองแผงอันนี้เอาไปผ่าหัวได้เลยนะครับ นะฮะ หรือจะเรียกว่าเป็นเพชรแสนมณีก็ได้นะครับผมนะครับ แต่ ขายมาเป็นขายขายเป็น ศิลาหุ้มทองแผง มาตลอดนะครับผมเพราะว่าบางที เขาแผงนะบางที เราถึงเรียกศิลาหุ้มทองแผงบางที ถึงจะจดชื่อแล้วก็ยังไม่ค่อยนิ่งกันนะฮะ แต่ก็ ไม่ว่ากันครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทให้ไปทำนะครับทำจำนวนนะครับ ครับอันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับของสวน หนองไผ่นะครับ วาสนาดีนะครับผมจำนวนออกมาแล้วนะครับผมนะฮะจำนวนบางท่านก็ได้ไปบ้างแล้วนะครับผม นะฮะไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ชื่อว่าวาสนาดีนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะขึ้นกระถางห้าให้แล้วนะ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะดูเม็ดสีนะครับ ใบนี้บานมันเลื่อมเลยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ วาสนาดีเป็น ครับรอการตั้งชื่ออยู่นะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นสาวสายไหมนะครับ สาวสายไหมนะฮะสาวสายไหม ครับกระถางนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับสาวสายไหมใบกลมบล็อกเลยนะฮะด่าง ดีมากเลยฮะ อ่ากระถางนี้เป็น เพชรพลอยภูผานะครับเพชรพลอยภูผานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นไม้กระแสเนาะกระแสกลับมานะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น เป็น เป็นลูกไม้นะฮะลูกไม้เมล็ดนะครับผมนะครับฟอร์มแม่พันธุ์นะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอัษฎาวุธเอามาร้อยกว่าบาทแล้วเนาะครับเป็นไม้สวน สวนอื่นนะฮะนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อฟอร์มนี้นะครับ บุษลินนะ บุษลินฟอร์มนี้แบ่งให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ บุษลินนะครับเป็นฟอร์มแม่พันธุ์นะครับผม กระถางนี้เป็นเอ่อ มนทศทิศนะครับมนทศทิศ ครับเดี๋ยววันนี้ลงให้นะจากสองร้อยห้าสิบนะครับแบ่งสองร้อยบาทนะครับเป็นไม้แม่พันธุ์นะครับมนทศทิศนะครับมนทศทิศ เกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดไซส์นี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะฮะ เอาไปผ่าไล่ดูนะครับผมหนึ่งร้อยบาทเกาะเกร็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นกระถางนี้นะใบกลางแล้วเนาะ ครับไม่ใช่ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะฮะเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ คือไม่ใช่อะไรนะ อะไรจันๆนะครับไอ ผมก็ลืมชื่อแต่ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับหวานๆนะครับ เป็นแบบ ชมพูพาสเทลนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะมีรัศมีจันทร์แล้วก็อะไรจันๆนะ อ่ะ เจนสองนะครับดาริกาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดาริกาแผงด้วยนะครับนะฮะเจนสองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ งงพ่อค้างงเดี๋ยวไปไม้ราคาเบาๆนะครับ เพชรพระนครนะครับเพชรพระนคร เพชรพระนครแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมเพชรพระนครนะครับ กระถางนี้เป็นเอ่อโตขึ้นอย่างสวยเลยนะครับ นะฮะ อืม มณีอะไรมนตาแล้วครับเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว เออกระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ครับแปดสิบบาทนะครับผมผมผมลืมชื่อครับผมนะฮะ เพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนคร แบ่งกระถางละสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทนะครับเพชรพระนคร กระถางละสี่สิบบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะฮะ กระถางนี้ก็แบ่งสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะฮะดารานพรัตน์สี่สิบบาทนะครับผมดารานพรัตน์สี่สิบบาทนะฮะ เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวตัวนี้ออกแผงๆเนาะ นะดูนะ มีป้ายเหลืองทองด้วยเนาะ น่าเก็บนะครับผมนะฮะ แบ่งให้นะครับสี่สิบบาทนะครับผมเจ้าสาวนะฮะมีอยู่สามต้นนะครับเจ้าสาวนะฮะ เจ้าสาวกระถางละสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ พระนางมณีวัสนานะครับพระนางมณีวัสนาสี่สิบบาทนะครับผมพระนางมณีวัสนานะครับ ศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้นะครับสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาท เอ่อ น้ำเมืองนนท์นะครับผมน้ำเมืองนนท์นะครับสี่สิบบาทนะครับผมน้ำเมืองนนท์สี่สิบบาท สาวนครชัยศรีนะครับนะสาวนครชัยศรี นะครับ แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผม เศรษฐีปีชวดนะครับนะเศรษฐีปีชวดแบ่งสี่สิบบาทนะครับ สีการจนานะครับเจนสองนะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับ อ่ะ กระถางนี้นะฮะเป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะลูกมงคลปฐมนะครับ นะครับแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับ มีตัวอย่างตอนโตนะครับนะฮะตัวอย่างตอนโตนะครับ ตัวอย่างตอนโต จะด่างแบบนี้นะครับนะฮะ ดูนะฮะจะด่างแบบนี้นะฮะ ครับ อันนี้ แบ่งให้นะครับผมนะครับหกสิบบาทนะครับ ลูกไม้นะครับเป็นลูกของมงคลปฐมนะครับ เดี๋ยวมาฝั่งฝั่งนี้บ้างนะครับ ครับเป็นลูกของเพชรบูรณ์นะครับ เป็นลูกไม้นะครับเป็นไม้เมล็ดแล้วผมเอามาผ่านะครับผมนะฮะแม่อุ้มฝักคือเพชรบูรณ์นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ ขอเก้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับเก้าสิบบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้นะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทนะครับ กระถางนี้เป็น กำปั่นทองนะครับกำปั่นทองนะครับ ด่างเสถียรดีเหลือเกินกระถางนี้นะครับขออยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทนะกำปั่นทองนะครับ ไผ่สีสุกนะครับไผ่สีสุกกระถางนี้สี่สิบบาทนะครับ เนตรนารีนะครับแยกหน่อนะครับสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ ศิลาหุ้มทองแผงนะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทนะฮะศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ต่อมาก็เป็น เจ้าจันเพนนะครับผมเจ้าจันเพนนะฮะ กระถางนี้นะครับเจ้าจันเพนแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับ ดูนะฮะอันนี้เดี๋ยวไปไล่ฟอร์มเลยนะฮะ ครับ เป็น ลูกไม้นะครับลูกของเพชรบูรณ์นะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อแปดสิบบาทนะครับกระถางนี้นะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับผมเพชรเจ็ดสีนะฮะเพชรเจ็ดสีนะครับ แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับเพชรเจ็ดสี กระเบนทองนะครับผมกระเบนทองกระถางนี้นะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทนะฮะ อุทยานหลวงอุทยานหลวงนะฮะใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะครับแบ่งกระถางละสี่สิบบาทนะครับนะฮะกระถางละสี่สิบบาทนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่สิบบาทนะครับผมนะครับ ดูนะฮะกระถางนี้นะครับสี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทนะครับ มีอยู่หลายต้นอยู่นะครับนะฮะ ศิลาแผงสอนนะครับศิลาแผงสอนสี่สิบบาทนะครับศิลาแผงสอนตัวนี้เป็นหน่อครับนะครับศิลาแผงสอนสี่สิบบาทนะครับผม วันพฤหัส มีดนี้ผมเหลือต้นเดียวนะครับผมนะฮะวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสป้ายนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็สกิดป้ายนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ป้ายนะครับนะฮะ กระถางนี้นะครับวันพฤหัสแบ่งอยู่ที่ เอ่อเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์แผงใบกลมเนาะครับผมนะฮะณเมืองนนท์แผงใบกลมกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่สองสามสีเลยสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ ตะวันมาลากาเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับผมต้นสุดท้ายนะฮะ ยังหาไม่เจอไหมครับ ครับแบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ สาวสายไหมนะครับสาวสายไหมตัวนี้แบบหน้าเทพเลยนะ ครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยครับกระถางนี้เป็นเพชรบูรณ์เป็นไม้ที่ทำยากนะครับผม นะ ดูนะฮะ ครับหลอดใหม่มาก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับผมนะฮะ ชมพูมาเลยนะครับครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เทพจริงจังนะครับลุ้นนะครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับนะผ่าจากแม่ด่างๆนะครับ ทองอำไพนะครับผมทองอำไพนะฮะ ทองอำไพแบ่งอยู่ที่ นะฮะแบ่ง กระถางนี้นะครับห้าสิบบาทนะครับผมทองอำไพห้าสิบบาทนะครับ ดูนะฮะ ทองอำไพนะครับห้าสิบบาทนะครับทองอำไพนะฮะ ต่อมาก็เป็น ลูกของพรเจ้าสัวนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกพรเจ้าสัวนะครับร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะฮะโชคล่ำซำตัวพาสเทลนะครับ ครับ กระถางนี้แบ่ง แบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะมีสามกระถางผมเอาราคาต้นทุนให้เลยนะครับ โชคล่ำซำพาสเทลนะครับกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็มาทางนี้บ้างนะครับ ลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอนะครับผมนะฮะลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอนะครับ มีเม็ดสีนะครับอ่าผมจำได้แล้ว มันเป็น มณีจันทร์นะครับ มันมีรัศมีจันทร์กับมณีจันทร์เนาะที่ผมงงเมื่อกี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นลูกไม้ของด่างของอาจารย์ปอนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางนี้นะ ต่อมากระถางนี้เป็นลูกไม้นะฮะลูกไม้นะครับลูกไม้นะครับ ครับมันจะงงนิดนึงระหว่างเพชรเจ็ดสีกับลูกไม้ของของที่สวนนะฮะ ครับ เป็นลูกไม้ก็คือไม้เมล็ดผสมนะฮะแล้วก็ผ่าทำจำนวนให้นะครับดูนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะฮะ โวเคโนนะฮะภูเขาไฟฟูจินะครับนะครับ แบ่งอยู่ที่ กระถางนี้ผมให้แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทโวเคโนนะครับ มีต้นเดียวด้วยฮะตัวแผง ครับ ตัวนี้เป็น เป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับนะฮะผมรอดูอยู่นะฮะว่าจะเอาไปทำ ไม้มันลงหัวแล้วนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับงานหัวนะครับ อ่าเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับเก้าสิบบาทนะครับศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้นะเก้าสิบบาทนะครับ เอ่อกระถางนี้เป็นมณีนารานะครับผมนะครับแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับมณีนาราไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับ ชายชนนะครับชายชน ตัวนี้เป็นฟอร์มเตี้ยนะครับฟอร์มเตี้ยนะฮะฟอร์มเตี้ย นะครับ กระถางนี้แดงแป๊ะเลยก้านเขาก็แดงนะลูกค้านะครับ มันเป็นตัวแบบสะพานแดงนะครับกระถางนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับชายชนนะครับผมนะฮะ ซันชายหลอดใหม่นะครับซันชายนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยบาทนะครับซันชายกระถางนี้ผมให้หนึ่งร้อยบาทนะครับไซส์แม่พันธุ์นะครับ ฉัตรธินกรงานหัวนะครับฉัตรธินกรนะครับผมนะครับฉัตรธินกรเป็นตัวป้ายนะครับผมนะเป็นตัวป้ายตัวด่างนะครับนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะฮะงานหัวฉัตรธินกรนะครับผม ต่อมาเป็นเอ่อ ไวแท็กนะครับไวแท็กหนึ่งร้อยบาทนะครับไวแท็กหนึ่งร้อยบาทนะครับ <coughs> บุษรินนะครับผมนะครับบุษรินแปดสิบบาทกระถางนี้นะครับ เป็นลูกไม้นะครับ กระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้นะฮะ กระถางนี้นะครับ เอาตามความชอบนะครับผมขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็นลูกไม้นะฮะลูกของน้าเมืองนนท์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ครับกระถางนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับจากเริ่มต้นจากไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นด่างแบบพาสเทลอย่างนี้นะครับนะฮะ กระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใบหอกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมหน่อนะครับผมพร้อมหน่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใบหอกกระถางนี้นะฮะ ใบหอกกระถางนี้นะดำๆลักดักนะครับผมนะฮะ ครับแบ่งห้าสิบบาทนะครับเป็นไม้ด่างนะครับไม้กัดสีนะครับห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวโฟกัสให้ดู ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออพี่น่าจะเอาไปขายเนาะ ใบหอก มณีเมืองนนท์นะครับมณีเมืองนนท์นะครับนี่ฮะ ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับมณีเมืองนนท์เขาเล่นกันแพงอยู่ครับ ครับเอ่อเดี๋ยวมาแบ่งตู้นี้หน่อยไม้แม่พันธุ์ กระถางนี้นะครับเป็นตะวันฉายนะครับตะวันฉายหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตะวันฉายให้หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้ที่สวนนะครับนะฮะ ต่อมานะครับกระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะ ลูกไม้นะฮะกระถางแปดแล้วเนาะครับผม ลูกไม้นะครับครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับดูดีเทลเอานะครับ อยู่ในกระถางแปดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็อ่ะกระถางนี้ ผมชอบกระถางนี้มากเลยเลี้ยงเนี่ยอยากจะทำจำนวนเขาเหลือเกินนะฮะ อยู่นะฮะ ครับ หลอดใหม่เข้ามาแบบสวยมากเลยนะฮะ ครับกระถางนี้ผมขออยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเป็นไซส์ที่แบบทำจำนวนนะครับนะฮะ ไม้นะฮะ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะตัวนี้ ผมพอมี มีหน่อเขานะฮะแล้วเนาะก็เลยแบ่งแบบเบาๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ